เบี่ยงเออพยายามมาทางนี้ไว้เออนั่นแหละปั๊บดันปั้งปั้งเอิงเออรอกล้องผ่านมาทางนี้ก่อนเออปั๊บจับอีอีแตะแขนเขาปึ้งอ่าจับไว้จับไว้ปืนจับ
เบื้องหลังหนังดี MonoOriginal วันนี้เราก็กำลังอยู่กับซีรีส์ที่มีชื่อว่า Undersellkiller ค่ะค่ะค่ะซีรีส์เรื่องใหม่มาแล้วค่ะ ซึ่งเบื้องหลังที่เราจะพาไปดูในวันนี้ครับ เป็นซีน Action ของชีโรสรับบทโดยเจสซี่ เจสสิก้า คือมันประมาณว่าอย่างนี้ครับ ชีโรสเนี่ยแกโกรธแค้นจัดเลยครับ แค้นใครอะเพ่ก็แค้นไอ้เบื้อครับ
ขอบใจมึงนะมึงไม่ได้ฆ่าป๋าอ่ะ ไปนี้มึงมาคมแล้ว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 มึงยังใช้ครับนั่นอยู่เดี๋ยวแดดแดด
เลยจะพยายามฆ่าให้ได้ แต่ทีเนี้ยดันสู้ไม่ได้ครับ ก็เลยจะทำทุกวิถีทาง โดยไปละทิ้งอุดมการณ์ของสมาคม
ก็เอาคนในครอบครัวมากดดันแบบนี้ผิดกฎสมาคมเว้ย
จะมาทำตามกฎในตอนนี้อ่ะ เมื่อกี้มันบอกแค่รู้จักกันไม่ใช่เมีย โอ้ยตอนนี้เป็นเมียแล้วค่ะเพิ่งเป็นเองค่ะป๋า
แหมมันก็เป็นคิวบูเบาๆครับ ไล่ยิงกันตามฉบับซีรีส์ค่ะค่ะค่ะแล้วสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่า เรื่องราวนักฆ่าตัดราคาการฆ่าของเหล่านักฆ่า จะจบลงอย่างไรอะครับ ก็ไปติดตามกันได้ในซีรีส์ที่มีชื่อว่า Undersellkiller ค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับช่องตลาดครับ สิ่งที่เรากำลังเห็นก็คือว่า คุณผู้หญิงกำลังโดนทำร้ายอยู่ครับ สามารถช่วยได้นะครับ โอนเงินมาในธนาคารนี้